ฮัลโหล สวัสดีท่านผู้ชมชาวเกมเมอร์ทุกๆท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผม Masamuri Gaming กันอีกแล้ว วันนี้เราก็อยู่กันในเกม starward นะครับ โอ้ก็ไม่ได้เล่นกันมาเนิ่นนานนะ starward ก็เหตุผลง่ายๆครับผมคือ พี ซี ผมความจำน้อยครับผม <laughs> เอ่อคือส่วนใหญ่อะเกมมือถือผมจะชอบเล่นในคอมไงก็เลยโหลดใส่คอม แต่ว่ามือถือผมก็เล่นไหวแหละแต่ผมเป็นคนชอบจอใหญ่ๆไง ก็เลยต้องลบเกมบางเกมออกนะเกมที่ผมไม่ค่อยเล่นก็ starward ผมก็ลบไปไปประมาณสักพักเลยแหละตั้งแต่คลิปแรกช่วงที่สกายเซเบอร์มาเนาะ ตอนนี้ก็มีโอกาสครับผมก็คือมีตัวละครใหม่เข้ามาที่เป็นมังกรยิงได้ครับผมก็มาทำคลิปเปิดกาชากันสักครู่นะครับผมแล้วก็จะเอามาเล่นให้ท่านผู้ชมดูด้วยนะ ถ้าผมเล่นกากก็อย่าว่ากันล่ะเพิ่งกลับมาเล่น <laughs> โอเค ไปไปดูกันเลย ก็ ประเดิมด้วยกาชากันครับผม อันนี้ rate ห้าสิบใช่ไหม อันนี้คือ rate ร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะ เรามาลองครับผม rate ร้อยเปอร์เซ็นต์ ออกตัวหน้าตู้แน่นอน มา สิบตัวแรกครับผม ลุย มาไหม โอ้โห ฟ้าล้วนๆเลยท่านผู้ชม <laughs> อะไรเนี่ย เกลือรับอะไรเนี่ย มา ตัวที่ยี่สิบครับผม ทองไหม โอ้โห ม่วงข้ามเลย แล้วตัวที่สามสิบแล้วครับผม เปอร์เซ็นต์ออกนี่น้อยมากเลยนะ มาไหม โอ้โห เกลือ โอ้โห พระเจ้า เราสุดท้ายแล้ว มาไหม ลุกมาหน่อย โอ้โห ม่วงจิตจัด อือหือ มันใช้ต้องพันหกอ่ะ โอ้ยแล้ว มีพอไหมเนี่ย เราแลกหมดเลยแล้วกัน นี่แลกหมดเลย หวังว่าจะพอนะ โอเค เราแลกไปแล้ว ตอนนี้เรามีตั๋วอยู่ใช่ไหม ผมมันการันตีที่ร้อยสี่สิบเลยเหรอ โอ้เยอะแล้วเนี่ย มาดูกันต่อครับผม โอ้โห ม่วง ม่วงอีกแล้วอ่ะ ห้าสิบแล้วนะ มาเกือบครึ่งแล้ว <laughs> มันมีแต่ม่วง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 
準備完了。
ตัวอะไรอ่ะสีม่วงโห จะเอาตัวหน้าตู้ มาตัวสุดท้าย โอ้โหสีม่วงล้วนๆท่านผู้ชม อ่าแต่ต้องไปฟาร์มก่อนครับผมเดี๋ยวผมต้องขออนุญาตฟาร์มก่อนเนาะ น่าจะได้แหละคิดว่าไปเดี๋ยวผมขอฟาร์มสักครู่ครับเอาละครับท่านผู้ชมก็หลังจากที่ฟาร์มกันได้แบบ เนิ่นนานก็ผมก็สามารถเปิดได้นะครับผมสำหรับน้องตัวละครใหม่เนี่ย โอ้โหอย่างเกลือเกลือมากๆมาท่านผู้ชม ผมจะลองเล่นกันดูนะฮะผมอาจจะเล่นไก่นะเพราะว่าผมก็ทิ้งมานานแล้วอ่ะ <laughs> เพิ่งกลับมาเล่นคอมโบคอมโบนี่คือลืมหมดละ เอาล่ะ อ่ะจับคู่ก่อนดูที่ว่ามีคู่ป่ะ เกมนี้มันมีในเวอร์ชันมือถือเลยนะท่านผู้ชมเผื่อใครที่ยังไม่ทราบตอนนี้มีให้โหลดได้กันแล้วสำหรับใครที่อยากจะลองเนี่ย สามารถโหลดได้ได้ทั้งใน Steam และในมือถือผมเป็นเกมฟรีนะครับ อ่าเหมือนจะจับคู่ได้นะ หวังว่าเราจะไม่ไม่ไปถ่วงเพื่อนนะ <laughs> บอกเลยนะผมเล่นไม่เป็นนะเนี่ยเพิ่งมาเล่นเลยยังไม่ได้ซ้อมเลย อ่าโอ้โหดูแต่ละตัว น่าจะโหดๆกันทั้งนั้น แล้วเราล่ะ
あなたたちを導く義務はない。
เฮ้ย
意思疎通をするつもりもない。
ผิดแมตช์นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรู้สึกว่าจะมาผิดตาท่านผู้ชม
遅い。
เฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ย กดมั่วหมดแล้ว
射撃。逃がしはしない。
นี่นี่นี่ โอ้ย
牽制。
นี่นี่
投降しろ。
มามา โอ้ยโดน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 โอ้ย นี่ไปไหนจุ้ยจุ้ย
正面突破。
กลับมา โอ้ยโดนลุมโดนลุมอือหือเจ็บ
牽制、何度試しても無駄だ。
ตายซะ โอ้
どうな
โอ้โหโดนยุ่งโดนยุ่งจะจะเอาใช่ไหมจะเอาใช่ไหมมามา
まだ抵抗するのなら、すべての障害を取り除く。
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นไป โอ้โหตายเลย
直ちにデータのバックアップを行う。たとえ世界と敵対してでも、私は戦い続ける。新たな目標を認識。逃がしはしない。そなたたちは未来の脅威となっている。
เดี๋ยวมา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  นี่ขัดศัตรูทัน มาเจอหน่อย
すべてを破壊し、
นี่ นี่
そして新しい未来を作る。
อื อดาบฆ่าวิญญาณ นี่
すべての障害を取り除く。
โอ้โดนขัดอือหือใครขัดอ่ะ
突撃か。
นี่ victory โอ้ยกดกดอ้วนหมดเลยมือผม <laughs> ถือเป็นการวอร์มมือที่ดี
天使であろうと神の意志に逆らうことは許しません。
โอ้เขาเป็นเอ็ม วี พี ไปแล้ว เรานี่กดสแปมมั่วเนี่ย skill ไหน skill นี้ก็กดไปเลย เอาละครับผู้ชมก็มันรอบนี้ก็ได้เล่นแล้วนะเมื่อกี้ผมเปลี่ยนตัวแล้วเมื่อกี้มันไม่ได้เปลี่ยนตัวแต่ถือเป็นการวอร์มมือที่ดีนะเมื่อกี้ <laughs> เพราะว่าผมนี่เพิ่งกลับมาเล่นเนี่ยโอ้โหมือกดมั่วหมดเลย <coughs> เอาละมา อืม มีมีน้องแมงป่องกับโอ้กริฟฟินเหรอกริฟฟินนี่เจอคนเทียบก็น่ากลัวนะ
我らの存在自体が間違い。
ประเด็นคือ
これ以上、
น้องมี skill แล้วบ้าง
彼女たちに間違いを犯させてはならない。
คือคือคือเน้น เน้น spam skill ใส่ใช่ไหม
我の後悔を乗せて、
อ๋อนี่ไงโอ้โห
行け。
นี่มันตัวสแปม
発射。
เฮ้ยจากมาแอะ
うん。やるな。我の後悔を乗せて。
ต้องหนีก่อนต้องหนีก่อนเราเป็นตัวยิงไกล ออกไป
よくも。続けるぞ。
สแปมสแปม
落ちろ。来い。ミサイル発射。
ดีดีไว้เอาไปเอาไปเอาไว้ โอ้สนุกจริงๆเลย อุ้ยแมงป่องมายุ่ง
さあ、
มาเอาดิมาดิมาดิมาดิ
勝負。よし。
มาดิ มาดิมาดิ
ミサイル発射。
มาดิมาดิ
ミサイル発射。捉えた。
โอ้ยผู้ชมแม่งตัวนี้ไม่โกงว่ะ
続けるぞ。
สแปมไกลๆเอาอย่างเดียวเลย
この手で。
ตัวมะเร็งนะเนี่ย
魔竜はここに。
โอ้ยแต่ว่าโดนโดนใกล้ๆก็เจ็บเหมือนกันนะ เดี๋ยวแล้วเราทิ้งระยะห่างจากพวกเขาหน่อย ตายทีเดียวแล้วสแปมตายไป
遅い。魔竜はま
เรียบร้อย
だが、
มาแมงป่องมาเมื่อกี้ยิงผมเหรอยิงผมเหรอ
結局は何も変わらない。
มาดิมาดิ
続けるぞ。
สแปมพิซซ่าต่อเอ้ยกระสุนพิซซ่าไม่พอเดี๋ยวเดี๋ยว
発射。
ยิงเข้าไปไม่โดน
続けるぞ。
ตรงนี้ช่วยเพื่อน
魔竜。羽ばたけ。
ไป
ミサイル発射。
พิซซ่าโอ้โหเดี๋ยวเราต้องเคลียร์กับไอ้คนนี้ก่อนกับไอ้คิกกิฟฟิน
面白い。
โอ้โดนหมองโลกแล้วอือหืออือหืออือหือโอ้โหเจ็บ นี่แหละความน่ากลัวของกิฟฟินครับผม
よし。我の後悔を乗せて、
มึงไม่จบกับกูใช่ไหม มึงไม่จบกับกูใช่ไหม
行け。
มึงไม่จบกับกูใช่ไหม มึงไม่จบกับกูใช่ไหม มาดิ
覚悟せよ。
เอาดิ
我の後悔を乗せて、
เอาดิ เอาดิ
行け。
โอ้โหแม่งตัวมะเร็งจัดๆเลยแม่งเลย
汝らが背負うは使命ではなく、
นี่คือผมผมเล่นแบบไม่เป็นนะนี่ผมเล่นแบบ
運命の鎖であり、
ไม่คิดอะไรอ่ะ
執着の呪いだ。
โอ้โหท่านผู้ชมบอกเลยตัวนี้นะถ้าเกิดท่านผู้ชมเล่นนะเล่นนะไม่เปิดครับผมโอ้โหแม่งโกงจัดๆเลยระยะไกลเนี่ยก็เป็นยังไงบ้างเพื่อนๆสำหรับคลิปเกม Star Wars ของวันนี้นะครับบอกเลยว่าตัวละครใหม่นี่โกงจัดๆเลยครับผม <laughs> skill นี่สแปมรัวๆผม spam missile spam เลเซอร์ไม่ต้องคิดอะไรมากผมปล่อยๆไปฮะแถม missile มันก็ตามล่าให้ด้วยนะโอ้โหแต่ถ้าเกิดเจอคนเล่นเก่งๆแบบระยะประชิดก็แย่เหมือนกันนะก็เมื่อกี้ได้ไปลองเล่นอีกรอบนึงแบบของปากของปอเนาะก็โอ้โหเจอคนก็แบบว่าใช้ตัวเก่งๆมาประชิดเนี่ยสู้ไม่ได้เหมือนกันครับผมแต่ว่าบอกเลยว่าถ้าเกิดสู้ไกลๆเนี่ยเรายิงมั่วๆนะโอ้โหยังสู้คนอื่นได้สบายๆอ่ะนะถ้าไม่เจอคนเล่นเทพกว่านะ <laughs> ก็ดูดูท่านผู้ชมดีไซน์ตัวละครก็สวยครับผม skill ก็ครบเครื่องถือว่าเป็นตัวละครที่เรียกว่าน่าเล่นอีกหนึ่งตัวนะครับก็สำหรับวันนี้ผม Masamuri Gaming ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับเพื่อนๆ